ค่1 เดือนนะค่ะ จาก 50 ตอนนี้ 42 8 กิโลค่ะ ไขมันอ่ะ200 กว่า เหลือ 168 ครั้งแรกในชีวิต น้ำตาลสะสม 7.0 เหลือ 6.2 เบาหวานหายได้ดีต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้านเลยทำได้ตลอดชีวิตคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่มนค่ะ อายุ 47 ปีนะคะ เป็นครูสอนอนุบาลค่ะ สรรหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะลดน้ำหนัก อาหารเสริมที่เขาขายอ่ะที่บล็อกแป้งนู่นนี่นั่นก็คือตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันก็คือลองมาแล้วเอฟเฟกต์มันคือเวียนหัวจะอ้วกคลื่นไส้ก็ต้องได้หยุดสรุปแล้วก็คือไม่ได้ช่วยเลย จากนั้นก็ลองหลายสูตรนะคะ สูตรกินไข่7 วัน กินแต่ พวกโปรตีนตอนเย็น แต่ว่ามันทำได้ไม่นานหมอ ที่ได้มาเข้าคลาสคุณหมอนี่อยากจะหายจากเบาหวานค่ะ ไปตรวจสุขภาพประจำปี หมอก็บอกว่าน้ำตาลในเลือดสูง 144 น้ำตาลสะสม 7.0 ค่ะ ไปดูคลิปหมอที่ว่าเบาหวานหายได้ลองเข้าคลาสดู มันคนละเรื่องกันเลยกินผลไม้ได้ทุกอย่างชีวิตนี้ฉันมีความสุขมากรุ่งเช้าอีก2 วันเจาะน้ำตาลในเลือดน้ำตาลในเลือดฉันก็ต่ำอยู่นะโอ้โหมหัศจรรย์มากเลย เข้าคลาสแค่1 เดือนนะค่ะ จาก 50 เหลือ 45 ค่ะ ตอนนี้ 42 8 กิโลค่ะ รอบเอวก็ลด เปลี่ยนไซส์หมดเลย จาก L ต้องเป็น XS เลยค่ะ ถ้า A1C 7.0 เหลือ 6.2 ค่ะ แล้วก็น้ำตาล 142 มาเป็น 106 ค่ะ แล้วไขมันอ่ะ200 กว่ามาตลอด เหลือ 168 อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตหมอกรดไหลย้อน แล้วก็มันเจ็บที่หัวใจเนี่ยค่ะ ไมเกรนด้วยหมอ ตอนนี้คือโรคเหล่านั้นหายไปเลย ทุเรียนบอกเลยนะคะ ไม่อ้วนค่ะ แตกต่างเยอะหมอหนึ่งมันราคาถูก คือมันดีต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้านเลย มันอิ่ม อิ่มร่างกายแล้วมันอิ่มสมองอีกหมอทำได้ตลอดชีวิต อยากให้ทุกคนสุขภาพดีคลาสนี้คุ้มมาก ๆ เลยค่ะคุ้มมาก ๆ เลย ถ้าคุณอยากรูปร่างดี และสุขภาพดีไปด้วย ลงเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน